นมัสเต สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้วิวในการยืดสะบักกันนะผสานมือไว้หลังศีรษะ นอนพิงวิวหรือนั่งพิงวิว เอนตัวไปเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นยกสะโพกขึ้น ใช้แรงจากเท้านะคะ ในการส่งสะโพก ส่งลำตัว เพื่อให้น้ำหนักของเรานะเป็นเหมือนเวท ในการยืดคลายกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลัง ขณะที่กลิ้งนะคะ วิวจะค่อยๆนวด ค่อยๆคลาย กล้ามเนื้อของหลังที่แข็งๆตึงๆของเรา ให้คลายตัว ให้นิ่มตัวลง แล้วเราก็จะรู้สึกเบาสบายมากขึ้นค่ะ เราสามารถกลิ้งไปเรื่อยๆได้ทุกวันนะคะ วันละ 10-15 ครั้ง เมื่อครบ 10-15 ครั้งแล้ว นำมือจับศอก มือขวาจับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา ตามนางแบบในภาพเลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ เอนตัวไปทางด้านหลัง เอนตัวไปทางด้านหลัง ทิ้งศีรษะลง วิวนะคะ จะค่อยๆช้อนแนวของสะบักของหลังให้เป็น curve กลมนะคะ แล้วเราก็จะได้ยืดในส่วนของอก ยืดในส่วนของคอบ่าไหล่ และก็ยืดหลัง ยืดแบบนี้เป็นประจำนะคะ วันละ 1-2 นาที ถ้าไหวนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ 5-8 ลมหายใจก็พอค่ะ สำหรับนักเรียนที่เพิ่งเริ่มใช้วิวในการยืดนะคะ ตัวจะค่อนข้างตึงหน่อย พยายามยืดเป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วอาการตึงก็จะลดน้อยลง ถ้า advance หน่อยก็จับวิวและก็เหยียดขาแบบนางแบบของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนางแบบของเราน้องคิตตี้มากๆค่ะ Namaste.